สวัสดีครับผมสวัสดี FC สู้ผู้สู้คนครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้กับวันพุธที่1 กุมภาพันธ์ 2566ที่มาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายกันเนาะ ครับท่านผู้ชม4 โมงแลง ก็รับจากรัฐบาลไทยรับโชคจากรัฐบาลไทย2 ทุ่มครึ่งกะแม่นของลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมสุขโชคคนหมานเรื่อยๆเฮง4 โมงแลงหรือว่าลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่ง4 โมงแลงกับของรัฐบาลไทย4 โมง แลงของรัฐบาลไทย2 ทุ่มครึ่งกับของลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งนำกันแอดที่สรุปโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนา ของลาวพัฒนาก็คือ ทั้งหมดก็สิมีอยู่6สำนักเด้อพี่น้องเด้อสิมี6สำนัก เตรียมแคปหน้าจอไว้นะครับเด้ออันนี้ของแอดเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ของแอดเอง งวด วันพุธที่1 กุมภาพันธ์ 2565ลาวพัฒนาบ่มักแอดจับให้ก็จับเอาเด้อพี่น้องเด้อเลข4คู่ในตารางนั่นล่ะจับเอาบ่มักแอดจับให้ อันนี้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่าง บนล่าง จับคู่ก็มี31 32 36 41 42 46 47 16 27ส่วนตัวเน้นก็เน้น41 47 42 46เน้นติด4นะพี่น้องตัวกันตัวร่องก็ติด1วิ่งลูด4กับ1เน้นที่4นะพี่น้อง ต่อมาเจ้าที่สองสำนักที่สองเจ้าที่สอง เซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ เซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพบนวิ่ง4กับ5บนวิ่ง4กับ5ก็มี40 41 42 50 51 52 60 61 62ส่วนเน้นก็เน้นติด4ติด5ก็คือ40 50 41 51และ52อันนี้บนพี่น้อง ล่างวิ่งลูด1กับ2 1กับ2จับคู่กับ 15 16 17 25 26 27 35 36 37ก็เน้นหาคู่กับ16 17 2 25 26 27บน9คู่ล่าง9คู่พี่น้องเน้นให้บนล่าง บนก็หาคู่ล่างก็หาคู่ส่วนตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ ไปกันต่อสำนักที่3เจ้าที่3ต่อมาปู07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 วิ่งบนวิ่ง ลูด6บนวิ่งลูด6จับคู่บนก็มี48 68 64 49 69 62 40 60 44ปูก็เน้นเนี่ย หาคู่ก็คือติด6 68 69 60 64 62ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นบน ล่างวิ่ง3ล่างวิ่ง3จับคู่กับบ่หลายพี่น้องเลขล่างกับบ่หลายปูกลับให้นำก็คือ22 32 42 23 33 43 24 34 44ก็เน้นหาเน้นติด3เน้น32 23แล้วก็33แล้วก็43แล้วก็34เน้น หาคู่ปูเน้นหาคู่พี่น้อง ต่อมาสำนักที่4เจ้าที่4เจ้าที่4พี่น้องต่อมากับปูโคราชปูโคราชบนวิ่ง6บนวิ่ง6จับคู่ก็มี95 05 15 96 06 16 97 07 17ส่วนเน้นปูก็เน้นให้3คู่ก็คือ96 06 16เน้นติด6ล่างวิ่ง5ล่างวิ่ง5จับคู่53 63 73 54 64 74 55 56 57ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด5กับ53 54 55 56เว้ย55 65 75ส่วนตัวเน้นหาคู่หาหางอันนี้คือปูโคราชเด้อพี่น้องเด้อปูโคราช ต่อมากับของพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มบนล่างวิ่งลูด5กับ6บนล่าง วิ่งลูด5กับ6ส่วนเลขติดเลขวิ่นกับ0 1 2 4 5 6จับคู่ก็มากอ่ะ2 4 2 5 2 6 1 4 1 5 1 6 0 4 0 5 0 6ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด5ติด6ก็คือ2 5 1 5 0 5 2 6 1 6 0 6ส่วนตัวเน้นของพ่อแต้ม วิ่งลูดบน ล่าง5กับ6วิ่งลูดบนล่าง5กับ6อันนี้คือของพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อ ก็สุดท้ายท้ายสุด มี6สำนักเนาะพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดก็แม่นปู่สม ปู่ขุนพี่น้องปู่ขุน ปู่ขุนก็วิ่งลูด0กับ5เลขติดเลขวินปูก็ เลขติดเลขวิน 0 1 2 4 5 6 9จับคู่ออกมากอะ1 9 6 9 2 5 1 5 0 5 4 5 4 0 9 0ส่วนเลข2ตัวปูก็เน้นให้วงกลมให้คือ0540เด้อพี่น้องเด้อ เลข3ตัวก็240 205เลข4ตัวก็9240 9205วิ่งลูดบนล่าง0กับ5วิ่งลูดบนล่าง0กับ5เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของปูขุนครับผม แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ มื้อแลง สองทุ่มครึ่งขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันหมานเรื่อยๆแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดไลค์กดแชร์ฟรีไม่เสียเงินนะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม